ตัวผมเองจริงๆไม่ได้ทำงานด้านบริหารมานานแล้วสมัยก่อนก็ทำธุรกิจตัวเองนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาผันมาเป็นนักลงทุนเราก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะเราลองดูหน่อยดีไหมจริงๆต้องบอกว่าก่อนที่เราจะคิดเองเนี่ยผู้บริหารเดิมชักชวนมาหลายปีแล้วแต่เราเองก็ยังยืนหยัดว่าเราเองจะไม่คิดที่จะเข้ามาบริหารแล้วอยากเป็นแค่นักลงทุนสุดท้ายเราบอกเอานะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตกกระไดพลอยโจรลองดูสักตั้งหนึ่ง แต่ทั้งนี้เนี่ยเองต้องบอกว่าผมเองก็พอมีแฟนคลับนะครับในการทำธุรกิจนะครับเราเองจะทำให้หลายๆคนที่มีความเชื่อมั่นในการทำธุรกิจ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เอ๊ะเราทำไงดี ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อดีไหม ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะใช้ชื่ออะไรดีก็มาคิดชื่อนี้แหละครับชื่อ MORE รีเทิร์น คำว่า MORE รีเทิร์น มันก็คือการลงทุนที่จะได้ผลตอบแทนที่มากกว่า นี่คือนัยยะของมันในการใช้ชื่อนี้ ผมก็ตัดสินใจเข้ามานั่งบริหาร นะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรฮะเราไม่ได้คิดต้องทำรายได้ณวันแรกผมมองว่าเรา ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกก่อน แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดลงนั่นถือว่าบริษัทกำไรละ ในปี2ปีแรกที่ผ่านมาในการที่ผมนั่งบริหารผมก็เริ่มแล้วว่าอะไรที่มันไม่ดีมันไม่ก่อให้เกิดรายได้ เราดึงออกดีกว่าเราขายทิ้งไปขาดทุนก็ช่างมันไหนๆก็ คือเจ็บแล้วจบอ่ะ เราก็ทำอย่างนี้กวาดบ้านมาซะจนจะสังเกตได้เห็นจากปีที่แล้วบริษัทค่อนข้างคลีนละ ต้องบอกเลยว่าธุรกิจที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หายหมดธุรกิจที่ก่อให้เกิดรายได้ต่อให้มันจะไม่มากมายนัก แต่มันก็อยู่ในวิสัยที่ดีขึ้น นั่นก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เราเองอะโฟกัสมาธุรกิจมาเหลืออยู่สัก3อย่าง อย่างแรกก็คือที่เราเห็นเลยก็คือเรื่องธุรกิจน้ำซึ่งเขาทำมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะเพียงแต่เรามาสานต่อให้จบนะฮะก็คือที่เสม็ดเซ็นสัญญาซื้อหุ้นลงทุนมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ประกอบการสักทีนึงเอ๊ะเราบุกเข้าไปทำไงให้มันสำเร็จให้ได้จนสุดท้ายก็สำเร็จนะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ property ช่วงนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของproperty ก็มีความน่าสนใจ เราแค่ซื้อมาแล้วมารีโนเวทขายไปด้วยความรวดเร็วกำไรไม่ต้องมากครับแต่ว่ามัน turn ได้เร็วธุรกิจที่3ก็คือ medical นะครับซึ่งศึกษามาเรื่องทางด้านสมุนไพรนะครับเพราะฉะนั้นเราเหลือแค่3ตัวนี้ที่เป็นหลักๆตัวแรกน้ำเราลุยจนเกาะเสม็ดทำได้แล้วแต่ว่าติดขัดตรงที่ว่าวันที่เรากำลังจะทำสำเร็จเนี่ยโควิด1มาพอโควิด1มาปุ๊บเกาะปิดตายเลย รายได้กำลังจะเข้ามาปุ๊บแต่ดันเจอโควิดปิดเมืองปิดเกาะนักท่องเที่ยวไม่มาเหลือแต่ชาวบ้านใช้อุปโภคบริโภคซึ่งโอเคก็ได้ปริมาณนิดหน่อยแต่อย่างน้อยสุดก็ยังมี ไม่ได้หยุดซะจนไม่มีรายได้นะครับตัวที่2ดันกลับมาทำให้เราได้ดีก็คือตัวที่เป็น MORE Medical MORE Medical ก็คือเราไปร่วมกับกรมการแพทย์แผนไทยในการทำฟ้าทลายโจร เราทำกันก่อนคือทุกคนมีอยู่แล้วนะครับแต่ไม่มีใครกล้าริเริ่มที่จะทำเป็นสารสกัดเราเองก็เลยร่วมกับกรมบอกเอ้าตั้งแบรนด์ขึ้นมาใช้แบรนด์ของกรมเลยเราเซ็นกัน10 ปีเราก็เอาสารสกัดสำคัญของฟ้าทลายโจรมาทำสกัดเข้มข้นสังเกตไหมครับฟ้าทลายโจรตั้งแต่เราเด็กๆเราก็เคยรู้จักอยู่แล้วแต่เราไม่กล้ากินกันเพราะต้องกินเป็นกำๆเอ๊ะจะทำยังไงให้มันบริโภคน้อยเม็ดลง ก็เนี่ยสารสำคัญเนี่ยครับใน1เม็ดก็มีปริมาณที่มันมากพอปรากฏว่า ความเป็นโชคดีของเราก็คือ พอมีโควิดเข้ามาปุ๊บ ตัวเลขของตัวฟ้าทลายโจรก็เติบโต นะครับจนมาดังจริงๆในโควิด2นะครับก็ที่เป็นที่โจษจันและจนไปถึง ทางกรมการแพทย์แผนไทยก็ขึ้นบัญชีเป็นยาหลัก รักษาโควิดเลยนะครับตัวเลขตัวนี้ก็สะท้อนเห็นเลยว่าเติบโตมาก ในนั้นเองก็ยังมีธุรกิจที่เรามีเซ็นสัญญากับกรมไว้ในเรื่องของทำกัญชากัญชงและกระท่อม ในเชิงพาณิชย์ นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้สิทธิ์อะไรที่มันเหนือกว่าคนอื่น ก็จะต้องเติบโตไป ใกล้เคียงกัน นะครับต้องรอให้กฎหมายเปิดทุกอย่างเราก็เดินควบคู่กันมาเรื่องนี้ตลอดเพราะนั้นจะสังเกตเลยว่าธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจ แต่เป็นธุรกิจที่ต้องใช้เม็ดเงินในการลงทุน เราตั้งแต่ต้นน้ำเลยครับพอยกตัวอย่างนะครับเราเองไม่ได้เป็นหมอหลายคนก็มาถามว่าแล้วคุณจะไปรู้เรื่องนี้ได้ไงพอดีเราร่วมกรมการแพทย์แผนไทยกรมการแพทย์แผนไทยมีผลงานที่เป็นงานวิจัยเนี่ยโอ้โหหลายร้อยชิ้น เรียกว่าเป็นพันๆชิ้นเลยดีกว่าเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะถูกหยิบยกมาใช้แต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ยมันผ่านกระบวนการค่อนข้างเยอะเพราะว่าเนื่องจากหน่วยงานรัฐเองอ่ะทำงานได้ไม่คล่องตัวเท่าเอกชน เราในฐานะเอกชนเราก็เลยไปนำเสนอว่าเอ๊ะตรงไหนเป็นจุดที่เป็นช่องว่างของทางภาครัฐ และเอกชนสนับสนุนได้ตรงไหนบ้างเพื่อที่จะได้ ทำให้มันเกิดความรวดเร็วมากขึ้นและทำให้มันมีความยั่งยืนตรงนี้มากกว่าครับที่เราเข้าไปและได้ไปร่วมมือกันทำจริงๆปรากฏว่าพอมีโควิดปุ๊บมันก็เลยมาสอดคล้องกันพอสมควรส่วนกัญชากัญชงกระท่อมเองเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าอนาคตต้องถูกปลด เรารู้ตั้งแต่วันแรกที่เราเดินเข้าไปหากระท่อมต้องมีการถูกปลดออกจากบัญชียาเสพติดนะครับเราก็มองว่าอันนี้ก็มีความน่าสนใจในการไปทำอย่างเช่นทุกตัวอย่างเลยครับเรื่อง Energy Drink การใช้กระท่อมนี่รับรองว่า โอ้ขายดิบขายดีแน่นอน นะกัญชาเองได้ทั้งเชิงพาณิชย์ทั้งเชิงทางการแพทย์นะครับเราเองไม่ได้มีความรู้มากแต่เราอาศัยกรม ที่ช่วยส่งเสริม นะครับทางด้านโน้ตฮาวต่างๆครับ บริษัทตอนนี้จริงๆเราขยับไปจนถึงเรื่องการปลูก นะครับปลูกแล้วเรายื่นใบอนุญาตแล้ว นะครับเรายื่นใบอนุญาตไปปลูกที่ปากช่องนะครับเรามีความร่วมมือกับหน่วยงานภาคมหาวิทยาลัยกับภาครัฐหลายที่ ในการที่เขาได้มีใบอนุญาตในเรื่องการปลูกในเชิงงานวิจัยอยู่แล้วแล้วเรามาพัฒนาการขยายออกไปในเชิงพาณิชย์เราก็ทำเรื่องนี้ต่อ นะครับก็ค่อนข้างไปได้ค่อนข้างดีนะครับส่วน property เองวันนี้เราต้องบอกอย่างนี้เราก็ เนื่องจากโควิดนะครับและปริมาณมันล้นตลาด เราเองก็เลยตัดสินใจ ในเรื่องที่ไม่ลงทุนต่อนะครับขายทิ้งเพื่อเอาเงินมาลงทุนในเรื่องธุรกิจน้ำเป็นหลักเลย นะครับเพราะน้ำแร่เราไม่ห่วงละ แร่เรามีมติที่ได้ออกไปในการเอาหุ้นไปแลกเลยเราไม่ต้องมาหาเงินซื้อแร่แล้วนะครับเรื่อง cash flow เองเราก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องน้ำประปาเรายังคงต้องทำ เราก็เลยขายยอมตัดสินใจขายตัว property ทิ้งไป
เอาเงินมา
เอาเงินมาสร้างแผนประปาต่อณวันนี้จริงๆต้องบอกว่าเรามีเพิ่มอีก2แผนในอำเภอปลวกแดงนะครับจังหวัดระยองในนั้นมีผู้ประกอบการที่เป็นภาคเอกชนเองในประมาณ5รายเราเป็น2รายในนั้นสัมปทานเหลือประมาณ 20-30 ปีเรากำลังดำเนินการปรับปรุงขยายแผนให้มันใหญ่ขึ้น นะครับให้รองรับปริมาณการใช้ให้มากขึ้นใน Market Share 100% เนี่ย ประมาณ 8% เป็นของ การประปานครหลวง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นของการประปาภูมิภาคที่เหลือเป็นภาคของหน่วยงานของมหาดไทยเห็นไหมฮะมีสังเกตได้เลยเป็นพวกอบตอบจท้องถิ่นเป็นคนดูแลอีกมากกว่า 60-70% ตรงนี้ครับเป็นช่องเป็นโอกาสที่เราสามารถเข้าไปร่วมลงทุนได้ เพราะต้องยอมรับว่าในภาคของหน่วยงานภาครัฐที่เป็นท้องถิ่นเนี่ยกว่าจะรองงบประมาณกว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยเอกชนมันมีช่องว่างในการเข้าไปลงทุนได้ก่อน นะครับเพียงแต่ว่าการสร้างผลกำไรเนี่ยมันไม่มากมายแต่มันมีความยั่งยืน เมื่อปีที่แล้วเรามีมติในเรื่องการออกหุ้นเฉพาะเจาะจงให้กับบุคคล แบบเฉพาะเจาะจงใช่ไหมครับปรากฏว่าไม่ได้ มาตามนัดทำให้ cash flow เราเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าโอ้แล้วเราจะดำเนินธุรกิจต่อไปยังไงแผนงานที่เราวางแผนไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนน้ำประปาไม่ว่าจะเป็นเรื่องแร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยานะครับ property ด้วยโอ้โหจะเดินยังไงในเมื่อเงินไม่มาแล้วจริงๆเรามีการจัดสรรเงินไว้แล้วว่าเราจะใช้กับอะไรบ้าง พอไม่มาผมก็ต้องพลิกแผนละ โดยการที่เรามีมติใหม่ครั้งนี้นะครับ เรื่องหนึ่งก็คือเราใช้หุ้นเนี่ยแลกแร่ไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเรารู้แล้วว่าเราไม่ต้องไปหาเงินมาซื้อแร่ละบริษัทมอเองทำธุรกิจทางด้าน trading ก็คือเอาซื้อแร่มาขายไปทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมไปถึงต่างประเทศนะครับเราเบาหวิวแล้วในเรื่องนี้แต่เราก็ไม่มีกระแสเงินสดอยู่ดีเพราะว่าเวลาเราขายไปเนี่ยมันซื้อมาขายไปมันมีผลกำไรก็จริงแต่มันไม่มากพอในการไปลงทุนอย่างอื่นเราเองก็ตัดสินใจในเรื่องการขายมอ Medical ไปนะครับอันนี้เราขายไปให้กับ บริษัทในตลาดอีกบริษัทหนึ่งนะครับ เพื่อเรามองว่าเราไม่มี cash flow ในการดำเนินการถามว่าบริษัทนี้ดีไหมดีอยู่แล้วเราเดินมาจนถึงขนาดนี้เรารู้แล้ว แต่ถ้าเราไม่มีเงินทุนในการสนับสนุนในการเดินต่อไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ของดีๆเราหายไปเลย เราก็เลยตัดสินใจว่าเราขายไปแต่ขายณวันนั้นบริษัทนั้นเขาก็ไม่มีตังค์เขาก็เลยเป็นการแลกหุ้นมาเราก็ไปถือหุ้นแทนนะครับอันที่3ก็คือเรื่องของตัว property ทีนี้เราต้องการ cash flow แล้วเราจะทำยังไงเนื่องจากโควิดเกิดขึ้นมาคอนโดล้นตลาดเลยครับต่างคนต่าง แย่งกันขายราคาแบบ Discount กันแบบบางที 4-50% เลยนะครับเราเองก็เลยมองว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่เวลาของมันเราขายก่อน ขายปุ๊บเราได้เงินมาก้อนหนึ่งเงินก้อนนี้มันพอเพียงสำหรับที่เราจะมาใช้ขยายธุรกิจทางด้านน้ำละเพราะเราเองมีบอย่อยในการที่ทำ operate เรื่องน้ำอย่างที่เรียนนะครับว่ามีเสม็ดยูทิลิตี้ที่ขายน้ำบนเกาะเสม็ดมันมีบริษัทปลวกแดงที่ขายน้ำในอำเภอปลวกแดงเรายังคงมุ่งมั่นแผนเล็กๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเงินสดที่ได้มาตรงนี้ผมว่ามัน พอที่จะหมุนเวียนไปได้ระดับหนึ่ง บวกกับต้องเรียนให้ทราบว่าผลประกอบการของเราในปีนี้ค่อนข้างเห็นชัดเจนว่ามีผลประกอบการที่เป็นเชิงบวก ใน Q ที่ 1 ก็บวก Q ที่ 2 ก็บวกอย่างที่เรียนเลยครับไม่ว่าจะเป็นการทั้ง medical ที่เราขายยาไปแล้วก็บวกกับธุรกิจน้ำที่เราได้มีการจำหน่ายทางภาคประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนในการในเชิงพาณิชย์อย่างเช่นพวกรีสอร์ทอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนั้นทำให้ธุรกิจเองเราเห็นชัดเจนเลยว่าเราเริ่มมีผลกำไร วันนี้เราเริ่มคุยกับสถาบันการเงินแล้วเราไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้ว ใน2ปีที่ผ่านมาเราล้างหนี้ล้างสินหมดเกลี้ยงพอเราหมดปุ๊บวันนี้เราเริ่มเติบโตเราทำให้แบงก์เองธนาคารสถาบันการเงินเห็นเลยว่าเฮ้ยเรามีความเติบโตจริงก็เลยเริ่มมีการพูดจากันอย่างเช่นถ้าแพนไหนก็ตามเราทำให้ภาครัฐเราขอสินเชื่อหน่อยได้ไหม ซึ่งแบงก์เองเริ่มคุยกับเราแล้วแบงก์เองอย่างที่เรียนนะครับว่า ถ้าบริษัทคุณยังติดลบอยู่ยังขาดทุนอยู่คุณยังมีหนี้สินอยู่คุณยังมีปัญหาอยู่เนี่ยเขาไม่มีทางปล่อยได้อยู่แล้วณวันนี้เราเองก็มีลูกค้าที่ค่อนข้างดีอย่างผมยกตัวอย่างว่า เรามีการไปทำเรื่องการบำบัดน้ำเสียให้บ่อกุ้ง อันนี้ก็เป็นเอกชนรายใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นแบงก์เองก็มีความเชื่อมั่นในเอกชนรายนี้ถือว่าเป็นเจ้าตลาดละกันเราเองก็บอกว่าเนี่ยเราจะต้องลงทุนเนี่ยแล้วมันทำให้เกิดกำไรได้ แบงก์บอกว่าอย่างเงี้ยเขาพร้อมสนับสนุน คุณก็โอนสินรับเงินมาให้เราก่อนละกันเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะเราไม่เคยคิดที่จะเอาเงินในระบบออกไปนอกระบบ นั้นวันนี้เราทำออกมาเราถือว่าเราเดินทางมาค่อนข้างถูกทางแล้วจะสังเกตได้เลยว่าอย่างที่พี่เจถามตั้งแต่ตอนต้นว่าโอ้โหราคาตั้งแต่วัน หลายวันนั้นจนมาถึงวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะจริงๆต้องบอกว่านักลงทุนเองเนี่ยก่อนจะเข้ามาลงทุนเนี่ยมีการศึกษากันมากขึ้นแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนเฮโลตามพรรคพวก ตอนนี้กว่าจะซื้อได้จริงๆมีการไปศึกษาไอ้บริษัทมันขึ้นมาเพราะอะไร มันกำไรเหรอมันทำธุรกิจจริงหรือเปล่าโหไม่ใช่เรื่องง่ายวันที่ผมเข้ามามีนักลงทุนถือหุ้นเราอยู่ประมาณ 600-700 คนเองเราขึ้นมาหลายพันคนจนแทบจะแตะหลักหมื่นเลยนะครับ ในณปัจจุบันนี้ถือว่าเองนักลงทุนเองก็ ถือว่ามีความเชื่อมั่นต้องเรียนว่ามีความเชื่อมั่นกับสิ่งที่เราได้ดำเนินการไปและเขาก็มองเห็นในทิศทางว่า ไปได้ถูกทาง ปีนี้เราเห็นชัดๆมันมีสภาวะโควิดที่เราเผชิญอยู่ทุกคนเผชิญอยู่ เราเองอาจจะมีความโชคดีอย่างที่ว่าครับว่าน้ำยังไงทุกคนก็ต้องกินต้องใช้ยายังไงทุกคนก็พอดีอยู่ในภาวะที่จำเป็นต้อง ใช้พอดีหลายอย่างมันอาจจะจวบเหมาะกันพอดีเลยมันทำให้ภาพเรามันชัดขึ้น แล้วถามว่าอีก2อย่าง3อย่างที่ผมพูดไปเนี่ยยังไงก็ยังคงอยู่ น้ำไม่มีวันเลิกใช้แน่นอนที่อย่างที่เขาเคยพูดครับว่าไม่มีน้ำอยู่ไม่ได้นะครับไม่มีไฟเรายังอยู่ได้ นะครับเราก็เลยมองว่าเราจะมุ่งมั่นจุดนี้ไปเท่านั้น ในเมื่อเรารู้ว่าเราประกอบการเองเราจะได้ผลกำไรที่มากกว่าแต่เราไม่มีทางเลือกต้องเรียนอย่างนี้เราก็มองว่าเฮ้ยแล้วทางเลือกที่2อ่ะที่ไม่ทำให้เกิดเสียหายอ่ะมันคืออะไร ไอ้ทางเลือกสุดท้ายเลยแบบขายทิ้งไปเลยแล้วก็เอาเงินมาทำอะไรก็ได้เนี่ยอันนี้เราคงไม่คิดนะครับเราคงต้องกัดฟันยางต่อไปณวันนี้เราเห็นแล้วว่าทางเลือกที่1ไปไม่ได้ ถ้าเราไม่ปรับตัวทางเลือกที่2มันรีบทำบางทีคู่แข่งโผล่ขึ้นมาแล้วมาตัดสินใจมาขายวันนี้ไม่ได้ราคาแล้วนะครับเราก็เลยมองว่าเราก็วางแผนจริงๆต้องเรียนว่าถามว่าผมถนัดด้านไหนผมถนัดเรื่อง management เรื่องการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือบริหารจัดการให้ดีและทำไงก็ได้ให้คนรับรู้ ทำไงก็ได้ให้สะท้อนความเป็นจริงให้นักลงทุนเห็นได้นะครับเรื่องนี้มากกว่า เราเองก็ต้องมองว่าถ้าเราไม่มีอะไรที่มันเกิดความยั่งยืนได้เนี่ยเราคงจะไม่ไปเสี่ยงอะไรแล้วเหมือนที่ผ่านมาในอดีตที่ บริษัทเองอาจจะมีการไปเสี่ยงกันหลายๆครั้งนะครับสำเร็จได้ก็อาจจะโอ้โห ผลตอบแทนมหาศาลเลยเฟลก็ขาดทุนยับเลยเหมือนกัน วันนี้เราต้องมองว่าเราทำให้มันเกิด recurring ให้ได้ก่อน เมื่อมีความยั่งยืนแล้วเราพอใจกับตรงนี้แล้วเงินมันเกิดมันมี cash flow มาเหลือแล้วเนี่ยเราถึงจะกล้าเล่น นะครับวันนี้ผมเรียนตรงๆครับไม่กล้าหวือหวา นะครับไม่เอาเงินของนักลงทุนรายย่อยมาเสี่ยงแน่ๆหลายคนในประชุมผู้ถือหุ้นหลายครั้งนะครับทุกคนจะถามอย่างเดียวเลยว่าเอ๊ะบริษัทขาดทุนขนาดนี้ แล้วเขามาลงทุนเขาจะได้อะไร จะได้แค่เพียง capital gain เหรอคือราคาหุ้นที่ขึ้นไปกำไรเหรอผมมองว่านี้มันไม่ได้ความยั่งยืนความยั่งยืนมันอยู่ที่ว่าเราทำธุรกิจประกอบการแล้วอะทำไงให้บริษัทมีกำไรและกำไรจะตอบแทนกลับไปหานักลงทุนได้ยังไง หลายคนก็ถามว่าเรามีขาดทุนสะสมหลายร้อยล้านเมื่อไหร่จะได้ปันผลสักทีกำไรแบบนี้ เราก็เลยได้ตอบไปหลายครั้งแล้วว่า กลไกทางการเงินเนี่ยสามารถมาช่วยได้เยอะเลยแต่ผมอ่ะต้องบอกว่าใน2ปีที่ผ่านมาผมเหนื่อยมาขนาดนี้ ผมเองยังไม่อยากใช้เครื่องมือทางการเงินเอามา ตัดทอนลดมันไปซะ เรามองว่าเรากำลังทำให้บริษัทเติบโตและมีกำไรจริงๆผมเชื่อนะว่าใน2ปีนี้ เราน่าจะเติบโตจนถึงขาดทุนสะสมเนี่ยมันน่าจะหายไปได้ นะครับเพราะนั้นเป้าหมายเราเองเราก็เห็นแล้วว่า น่าจะมีหลังจากนั้นก็คงต้องตอบแทนผู้ถือหุ้นไปตามนโยบายด้วยการปันผล วันนี้เนี่ยเห็นอยู่แล้วว่า จากนักลงทุนที่เคยเรามีผู้ถือหุ้นอยู่หลักร้อยจนเป็นหลักพันจนแตะหลักหมื่นนะครับวันนี้แสดงให้เห็นอยู่แล้วว่านักลงทุนเองก็มีความเชื่อมั่นในตัวผมเนี่ยกับทีมงานค่อนข้าง เยอะ บวกกับผลประกอบการที่มันสะท้อนออกมาเห็นเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนแล้วโฟกัสได้ชัดเจนว่าเอ๊ะบริษัทเขาทำอะไรนะเมื่อก่อนนี้จะมีการถามทำอะไรอ่ะวันนี้ชัดละโอ้โหเขาทำเรื่องนี้จริงๆเขาทำเรื่องนี้จริงจังเพราะฉะนั้นข่าวที่ต่อออกไปเรื่อยๆต่อจากนี้ก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจ ที่มันจับต้องได้ นะครับก็เลยฝากถึงนักลงทุนว่าเดิมเคยมีความเชื่อมั่นอยู่แล้วณวันนี้ขอให้มีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นว่าเราเองอ่ะได้ตัดสินใจในการลงทุน อย่างรอบคอบและมีความระมัดระวัง นะครับและมั่นใจว่าผลประกอบการที่มันจะสะท้อนออกมานับจากวันนี้ มันน่าจะดีขึ้น นะครับและดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงบริษัทเราน่าจะอยู่ในจุดที่คนจะมาลงทุนได้แบบ คิดไม่ต้องเยอะ